สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ บรรยากาศตอนช่วงเช้าๆ นะครับ 2 โมงกว่าๆ นะครับ ทีมงานช่างบ้านใหม่ยังไม่มาเลยนะครับ แต่คงจะเดินทางมาแล้วล่ะ เพราะว่าบ้านไกลนะครับ เราจะไปดูว่าความคืบหน้าการทำงาน หลังจากที่ไม่มาวันสองวันนะครับ คืบหน้าไปขนาดไหนแล้วนะครับ นี่เราก็จะมาดูกันนะครับ ในส่วนด้านหน้านี่ครับ ในส่วนด้านหน้าก็ฉาบแล้วนะครับ ผนังปูนฉาบแล้วนะครับ คงเหลือแต่เสานะครับ บริเวณเสาบางส่วนนะครับ ด้านหน้า นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ ด้านหน้าและด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำนะครับ ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ที่เห็นลายๆ อยู่นี้นะครับ ไม่ใช่ว่าฉาบไม่ดีนะครับ ทำการขีดไว้เพื่อจะปูกระเบื้องห้องน้ำนะครับ จะเป็นพื้นที่ปูกระเบื้องนะครับ เตรียมการไว้นะครับ นี่คือโซนห้องภายในนะครับ ด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเสร็จหมดหรือยังนะครับ นี่คือห้องด้านขวามือนะครับ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ ความชื้นมันจะหายไปนะครับ หลังจากฉาบเสร็จสักประมาณ 2-3 วันนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นนี่ครับ เป็นด่างๆ นี่ก็คือ ความชื้นของน้ำตอนรดอิฐยัง น้ำยังไม่หมดนะครับ ในส่วนที่ห้องโถง ห้องโถงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เจ้าแต้มก็ประจำการที่นี่นะครับ แล้วก็มีโฟร์แมนตามผมมาติดๆ นะครับ ไปไหนไปด้วย ไม่ส่วยสักบาทเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านห้องโถงก็ บล็อกผมบล็อกไฟจัดไว้อย่างเป็นระเบียบนะครับ คือท่อไฟ ครับลงมานะครับจะเป็นบล็อกไฟสวิตช์ปิดเปิดนะครับ รอช่างมาดำเนินการ นะครับ เราก็จะไปดูอีกห้องแต่ละห้องแต่ละห้องนะครับ นี่จะเป็นกลางๆนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ งานเรียบร้อยมากนะครับ นี่นะครับคือทีมช่าง จะอยู่ใน งวดงานนะครับมาต้องเร่งสุดๆนะครับเร่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับนี่ นะครับที่ลายๆไว้นั้นมีทุกห้องเลยนะครับขีดไว้เพื่อรอ ติดกระเบื้องนะครับ มาดู ห้อง ด้านซ้ายมือนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยหมดทุกห้องแล้วครับด้านในนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ส่วนด้านหน้าก็ที่เหลือก็คงเป็น เสาเป็นบางต้นนะครับนี่ครับต้นนี้อย่างต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ เตรียมไว้แล้วก็วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ สวยงามมากนะครับ ส่วนด้านข้างกับด้านหลังนะครับนี่ด้านข้างนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ยังไม่ได้ลงมือฉาบนะครับแต่เตรียมการไว้เรียบร้อยจับเสียมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาก็ หลังจากที่ด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยทีมช่างก็คง วันนี้ก็น่าจะดูแล้วน่าจะ แบ่งกันมาฉาบไม่ด้านข้างหรือก็ด้านหลังนะครับ นี่คือฝั่ง ซ้ายมือนะครับหันหน้ามา ตรงเนี้ยครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูด้านหลังต่อนะครับ ส่วนด้านหลังก็ยังไม่ได้ฉาบนะครับ เพราะว่าช่างต้องเก็บงานข้างในไว้เพื่อนะครับ เพื่องานงวดต่อไปคืองานไฟฟ้าและฝ้าเพดานนะครับ นี่ครับ คงใช้เวลาไม่กี่วันนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการจัดการของทีมช่างบริษัทพิญญานะครับ นี่ครับ ด้านข้างด้านนี้ก็ยังไม่ได้ลงมือนะครับ นี่ก็คือการทำงานของช่างบริษัทนะครับ ทีมงานนะครับ เป็นทีมที่มีมาตรฐานนะครับ การวางแผนงานนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ ก็ได้มาอัปเดตสำหรับวันพฤหัสวันนี้นะครับ เช้าวันพฤหัส ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับ คำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพนะครับ ต้องขอโทษนะครับ ก็ส่งคอมเมนต์ติชมมาได้นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ